ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงประมาณว่า ทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์บ้านเรานั่นเอง โดยปกติ Autobahn นะคะ จะมีป้ายเตือนบอกระยะของทางออกตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตร ห้าร้อย เมตร สามร้อย เมตร สองร้อย เมตร แล้วก็ หนึ่งร้อย เมตร เหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ ขับต่อขับต่อ <laughs> ส่วนป้ายข้างหน้านะคะ เราก็จะสังเกตจากป้ายก็คือ Bahnhof เหลืออีก ห้าร้อย เมตรนะคะ ข้างล่างจะเขียนว่า ห้าร้อย แล้วก็ตัว M เหมือนที่เมืองไทยเลย ก่อนที่เราจะออกทางออกนะคะ เราจะต้องเปิดไฟเลี้ยวที่ประมาณ สามร้อย เมตร สังเกตได้ยังไงก็คือ สามร้อย เมตร จะมีขีดสีขาวนะคะ สามขีด ส่วนป้ายนี้ทางออกเหลืออีก สองร้อย เมตรนะคะ สีขาวเหลือแค่ สองขีดนะคะ ป้ายข้างหน้าเหลืออีก หนึ่งร้อย เมตรถึงทางออก สีขาวในป้ายจะเหลือ หนึ่ง ขีด แล้วก็ตอนนี้ลิมิตความเร็วไม่เกินที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ขับความเร็วปกติไปก่อนนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุรถที่ตามมาข้างหลัง ส่วนป้ายนี้นะคะ จะเห็นทุกทางออกเลย จะอ่านว่า Ausfahrt นะคะ แปลว่าทางออก ภาษาอาจจะไม่แม่นนะ <laughs> แต่ว่าพอได้ ระวังลื่นนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้หิมะกำลังละลาย